โอเคก็สวัสดี user ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ การหาเงิน Bitcoin จากเว็บไซต์ BTC Click นะครับ ก็จะมาสอนวิธีการ อัปเกรดเป็นพรีเมียมนะครับ เพื่อรับเงิน Bitcoin คูณ 2 นะครับ หรือว่า double นั่นเองนะครับ จากปกติ สมมุตินะครับ ปกตินะ เราคลิกดูโฆษณาใช่ไหมครับ อันนี้คือเราได้รับ 1 เท่าก็คือปกติ ยกตัวอย่างนะครับ โฆษณาตัวนี้ใช่ไหม ถ้าเราคลิกเราจะได้รับ 0.00002 MBTC ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราอัปเกรดนะครับเป็นพรีเมียม เราจะได้คูณ 2 ก็คือ 0.00004 นั่นเองนะครับ ประมาณนั้นเลย ก็คือเราจะได้รับเพิ่มอีก 2 เท่านะครับ โดยการอัปเกรดตรงนี้เลย มันจะมีคำว่า W earning นะครับ ก็คือการทำรายได้เพิ่มเติมแบบคูณ 2 นะครับ พรีเมียมคืออะไรนะครับ พรีเมียมก็คือการอัปเกรดจากปกติ ของเราเป็น standard นะครับ ทุกคนลองสังเกตดูนะครับ ถ้าใคร สมัครหาเงินจากเว็บ BTC Click นะครับ ลองสังเกตตรงนี้เลย Membership Status นะครับ มันจะขึ้น Standard ใช่ไหม ก็หมายความว่าเราเป็นสมาชิกแบบมาตรฐานปกตินะครับ ถ้าเราจะได้ คูณ 2 นะครับ ได้เงิน Bitcoin คูณ 2 ใช่ไหม เราจะต้องทำการอัปเกรดนะครับ มันจะมี ฟังก์ชันตรงนี้เลย Premium Membership นะครับ ลองไปดูตรงนี้เลย 3 แท็บ แล้วก็คลิกไปที่ Premium Membership นะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของ Option นะครับ Membership มีให้เราอัปเกรดตรงนี้เลย ลองกดเข้าไปดู ก็จะมีให้เราอัปเกรดตั้งแต่ ระยะเวลา 90 วัน 180 แล้วก็ 360 วันนะครับ ก็คือ 1 ปีนั่นเองนะครับ ตรงนี้หมายความว่ายังไงนะครับ ตรงนี้ก็คือ ค่าอัปเกรดนะครับ ที่เราจะต้องจ่ายนะครับ ถ้าเราอัปเกรด 90 วันนะครับ ก็คือ สมาชิกระดับพรีเมียมมันจะอยู่ได้ 90 วันนั่นเองนะครับ เหมือนเราซื้อแพ็กเกจนั่นแหละนะครับ ก็แน่นอนนะครับ การอัปเกรดเราต้องใช้เงินนะครับ มันต้องจ่ายเงินนะครับ ก็ ถ้าเราจะอัปเกรด 90 วันใช่ไหม ก็คือต้องใช้เงิน 0.27 MBTC นะครับ ถามว่าวิธีการอัปเกรดมันอัพยังไง นะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ ก็ ก่อนอื่นเราจะต้องมีเงินก่อนนะครับ เราจะต้องมีเงินก่อน เราจะใช้เงินในยอด balance ของเราก็ได้นะครับ ก็คือยอดเงินสะสมในเว็บไซต์ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะโอนเงินจากกระเป๋า wallet ภายนอกเข้ามาก็ได้นะครับ เพื่อทำการอัปเกรดนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการใช้เงินในยอด balance นะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเงินนะครับ เราจะใช้เงินในส่วนของที่เรา หามาได้จากเว็บไซต์ แล้วก็ วนมาอัปเกรดนะครับ สมมติทุกคนมีเงินใน balance ใช่ไหมครับ เราอยากจะอัปเกรดใช่ไหม เป็น Membership นะครับ เป็น Premium วิธีการอัปเกรดนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้เลย Deposit to Purchase Balance นะครับ กดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ มาดูตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยก็คือเราจะใช้เงินใน Account Balance ของเรานะครับ เงินที่เรามีอยู่ใน Balance ของเราใช่ไหม เราจะนำมาอัปเกรดนะครับ เนี่ยก็คือให้เรากรอก ยอดเงินลงไปนะครับ เช่นนะครับ เราจะอัปเกรด 90 วันใช่ไหมครับเราจะอัปเกรด 90 วันนะครับ ใช้เงิน 0.27 ใช่ไหมเดี๋ยวย้อนไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวย้อนไปดูก่อน เราจะอัปเกรด 90 วันใช่ไหมครับ ใช้เงิน 0.27 MBTC นะครับ เราก็คลิกเข้าไปก่อนตรงนี้เลย Deposit to Purchase Balance นะครับ แล้วก็ ทำการใส่ยอดเงินลงไปนะครับ 0.27 0.27 MBTC นะครับ ก็คือเราจะใช้เงินใน balance ของเรานะครับ ไม่ใช่เงินภายนอกนะครับ ใช้เงินในเว็บไซต์ BTC Click ของเราที่เรามีอยู่นะครับ จากนั้นให้เรากดที่ Transfer นะครับ กดเข้าไป ถ้าใครตั้งรหัส 2 ชั้น เราก็ต้องใส่โค้ดก่อนนะครับ แล้วก็กดที่ Submit แต่ถ้าใครไม่ได้ตั้งรหัส 2 ชั้น มันจะไม่ขึ้น ฟังก์ชันนี้มานะครับ โอเคนะครับ เราทำการ ย้ายเงินจาก Balance มาที่Purchase Balance เรียบร้อยนะครับ นี่เลย 0.00027 BTC นะครับ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราจะอัปเกรดนะครับ เราจะอัปเกรด ลืมบอกอีกช่องทางหนึ่งนะครับ สมมติ นะครับ ถ้าใครไม่มีเงินใน Balance ใช่ไหม เราอยากจะนำเงินมาจากภายนอกก็คือในกระเป๋า wallet ของเราใช่ไหมครับ นำเงินเข้ามาเพื่ออัปเกรด ก็ให้เราทำการ ส่งเงินมาที่กระเป๋านี้เลยนะครับ ก็คือ ที่อยู่ Bitcoin ของทางเว็บไซต์นะครับ Deposit Address ก็คือที่อยู่ที่เราจะฝากเงินเข้ามานะครับ สำหรับคนที่มีเงินในกระเป๋าภายนอกใน wallet ของเรานะครับ ฝากเข้ามาได้เลย นะครับ ขั้นต่ำตามนี้เลยนะครับ 0.1 MBTC นะครับ ต่อไปวิธีการอัปเกรดนะครับ ก็ให้เรากลับไปที่หน้า dashboard ก่อนนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เลยยอดเงินที่เรา ย้ายเมื่อกี้ใช่ไหมครับ 0.27 MBTC ก็จะมาอยู่ที่ Purchase Balance นะครับเสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราจะอัปเกรดนะครับเราจะอัปเกรด นะครับทำการคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ W Earning นะครับกดเข้าไป ตรงนี้ก็ เลือกได้เลยนะครับเราจะอัปเกรด 90 วันใช่ไหมอัปเกรด 90 วันนะครับก็เลือก 90 วัน ตรงนี้คือยอดเงินที่เราจะอัปเกรดได้นะครับ ทำการคลิก Pay Now ได้เลยนะครับเพื่อทำการอัปเกรด เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เลยเราทำการอัปเกรด พรีเมียมเรียบร้อยนะครับลองไปเช็ค ระดับพรีเมียมของเราว่ามันขึ้นจริงไหม นะครับนี่เลย นะครับ Membership หมดอายุวันที่ 12 นะครับ วันที่ 12 เดือนเมษายน 2021 นะครับเพราะว่ามันใช้ได้ 3 เดือนนะครับก็คือ 90 วันใช่ไหมครับตามนี้เลย เดี๋ยว เราไปดูโฆษณานะครับว่ามันจะเพิ่มจริงไหมมันจะเพิ่มคูณ 2 จริงไหม นี่เลยนะครับก็ คาดเคลื่อนนิดนึงนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าจะได้ 0.00004 ใช่ไหมแต่อันนี้ได้มา 0.00005 นะครับตามนี้เลย ก็คือเราจะได้รับ Bitcoin คูณ 2 นั่นเองนะครับจากการคลิกดูโฆษณา เห็นไหมครับเนี่ยก็ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นวิธีการอัปเกรดพรีเมียมนะครับเพื่อรับเงิน Bitcoin คูณ 2 นั่นเองนะครับ ถามว่ามันคุ้มไหม นะครับมันคุ้มไหม ก็ส่วนตัวผมว่ามันคุ้มนะเพราะว่าผมมี direct referral นะครับ ก็คือมี ทีมงานนะครับที่เขาสมัครนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเพื่อนๆสมัครต่อ อาจจะ ยากหน่อยนะครับที่จะ ได้เงินคุ้มในค่าอัปเกรดนะครับเพราะฉะนั้น ให้ทุกคนลองตัดสินใจดูนะครับว่ามันคุ้มไหมนะครับในการอัปเกรดพรีเมียมนะครับ เพื่อรับเงิน Bitcoin คูณ 2 นะครับตรงนี้ก็จะบอกว่าเราอยู่ในอัปเกรดสถานะเป็นพรีเมียมเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้เลย ก็ อัปเดตข่าวสารประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่เคยสมัครเดี๋ยวจะมีคลิปสอนวิธีการสมัครนะครับไปดูตามได้เลย โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ